สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วในเสนอหน้ากับป้าแขกนะคะ วันนี้มีแกะลังของฝากนะคะจากเอ่อเบนซ์จันทบุรีนะคะ เจ พี Motor นะคะ ฝากของมาให้ป้าแขกนะ ก็มาแกะดูนะคะว่ามีอะไรนะคะ เดี๋ยวป้าแขกแกะก่อนนะ ขอบคุณพี่แจงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยโอ้โหฝากน้องโสมาให้นะคะ ว้าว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 ทุกคน กดดูดูลำไยค่ะลำไยเม็ดแป้งเลยอะนี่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 เห็นหรือเปล่าเห็นขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แจงมากๆเลยนะคะอู้น้องกราบค่ะน้องกราบขอบคุณมากๆรู้ได้ไงว่าชอบมากเลยนะคะ นี่ เอ้ยอยากกินแล้วสิไปเดี๋ยวเดี๋ยวแขกจะแบ่งให้กับทุกๆคนในแอเรียเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่แจง ขอบคุณน่ารักเสมอเลย ขอบคุณนะคะ พี่แจงเบนซ์จันทบุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ